ครับ อันนี้ที่ตากกระทวนทำเมื่อเช้านะครับเนี่ย ตอนนี้ก็รวนกันแล้วเนี่ย กว่าจะเสร็จนะครับนี่ เข้าเกือบ 2 ทุ่มเข้าไปแล้ว จะ 2 ทุ่มแล้วครับ ทุ่มกว่าแล้ว ต้องใจเย็นๆ นะครับ ก็จะเสร็จได้ ต้องรวนน้ำมันนะครับ ไม่ใช่ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำมันนะครับเนี่ย วิธีการทำแคบหมูนะครับ รวนน้ำมันหน่อย ถึงจะเป็นแคบหมูก็ต้องเป็นพรุ่งนี้นะฮะ ต้องรวนให้แห้งนะฮะ <coughs> รวนให้แห้งก่อนแล้วก็เก็บไว้ 1 คืนนะฮะ หรือจะเก็บไว้ 2 คืน 3 คืนก็ได้ ใส่ตู้เย็นไว้เวลาเราทำกินนะฮะ แต่ของผม ผมทำเยอะ เป็นร้อยๆ โล นะ นี่เขาเรียกรวนน้ำมันออก อันนี้ที่ทำแล้วนะครับ รวนแล้วนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ แข็งๆ แข็งแบบนี้ แล้วเราจะใส่ถุงเก็บ จะเป็นแบบนี้ฮะ แห้งๆ เลยนะฮะ เนี่ย แห้งแบบนี้ ครับ อย่างนี้เลย พรุ่งนี้เอารวนแห้งเสร็จเรียบร้อย อย่างนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ไปทอด ทอดน้ำมันร้อนนะฮะ น้ำมันร้อน ร้อนปานกลางนะฮะ ร้อนกำลังพอดีพอดีครับ ก็จะฟอง นี่นะครับ วิธีขายผมก็ขายไม่แพงครับ ทำเองครับ แต่หนังเดี๋ยวนี้ยังไม่ถูกนะฮะ หนังหมูแพงอยู่ครับ ขายถุงละ 20 บาทนะครับ ที่ร้าน ขายแคบหมูด้วย ขายหมูสดด้วยครับ ขายน้ำพริกลาบเหนือด้วยนะฮะ ตามที่ร้านหมู ขายหมูอยู่ ขายแคบหมูทุกวันนะครับ